วางแผนชีวิตกันนะคนวันเสาร์ ช่วงครึ่งปีแรกของวันเสาร์นี่ มันมีอะไรที่มีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อยนิ่งเช่น จะต้องไม่ค่อยอยู่กับที่ หรือการเงินน่ะมันก็ไม่แน่นอนความรักก็มีโอกาสที่มีความสัมพันธ์แบบไปไปมามาไปไปมาเป็นยังไง มีแฟนก็เหมือนไม่มีคล้ายกับว่า คนรักไม่ได้อยู่ใกล้ มันห่างเหินกันจน มีความรู้สึกเหมือนกับ เป็นคนแค่รู้จักนานๆเจอกันทีไม่เหมือนคนรักกันเลย ในครึ่งปีแรกคนวันเสาร์จะเป็นอย่างนั้น ถ้าคนวันเสาร์จะต้องเจอกับงานที่ เดินทางไม่หยุดไม่หย่อนเลยหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงจนรู้สึกว่าเบื่อบางทีนะ โดยธรรมชาติคนวันเสาร์เป็นคนเรียบง่าย พยายามนะคนวันเสาร์ ในชีวิตเนี่ยถ้ามีโอกาส เขาก็พยายามที่จะทำอะไรแบบเรียบง่ายอยู่แบบ ไม่ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่ปรากฏว่าปีนี้ ครึ่งปีแรกเนี่ย จากนี้ไปครึ่งปีแรกคนวันเสาร์จะเจอกับสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะฝืนธรรมชาติคือ ต้องเปลี่ยนแปลงบ่อยๆต้องไปโน่นไปนี่แบบ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ ตัวเองสนุกมากนักไงมันไม่ใช่การเดินทางท่องเที่ยว <laughs> มันเป็นการที่ต้องไปทำงานที่แบบ บางทีต้องเจออะไรที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยอยากเจอก็ทำไปเพราะครึ่งปีแรกคนวันเสาร์นั้นนะหนึ่งห่างกับแฟนห่างคนรักหรืออยู่ใกล้กันก็ใจออกห่างกัน ถ้าทำงาน ก็ดูเหมือนจะต้องให้ไปโน่นไปนี่เยอะๆแต่ถ้าเราสนุกมันก็ดีนะ ถ้าเรารู้สึกว่ามีแฟนอยู่ห่างกันบ้างก็จะได้รักกันดีคิดถึงกันดีคือถ้าเรามองในมุมนั้นน่ะ เราก็จะทำงานที่ต้องเดินทางไปมาแบบสนุก อยู่กับคนรักเจอบ้างไม่เจอบ้างก็รู้สึกผูกพันดีก็พยายามปรับแง่คิดมุมมองก็ได้นะไม่มีอะไรที่มันจะทำให้เราทุกข์ได้หรอกถ้าเรารู้จักคิดแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าเราจะคิดอย่างไรเหตุการณ์ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้พอเข้ามา ในช่วงครึ่งปีหลังคนวันเสาร์เนี่ย จะได้สมใจละ จะได้อยู่นิ่งๆคนเดียว <laughs> ครึ่งปีหลังคนวันเสาร์ค่อนข้างที่จะเหงาเหมือนกันนะ ไม่ค่อยมี ความเปลี่ยนแปลงของชีวิต มันจะภาพจะต่างกับครึ่งปีแรกครึ่งปีแรกคนวันเสาร์เนี่ย พลุกพล่านใช่ไหม อยู่แบบไม่ค่อย อยู่นิ่งแล้วคนรักก็ไม่นิ่งแต่พอมาครึ่งปีหลังเนี่ย พอปรากฏได้อยู่คนรักมากๆจริงๆเบื่อเบื่อจนอยากอยู่คนเดียวพอปรากฏ ให้ได้ทำงานที่ต้องอยู่กับที่ ก็เบื่อเบื่อกับการอยู่กับที่ บางทีอ่ะมันคล้ายกับว่า มันสงบเกินไปหรือเปล่า จนมันน่าเบื่อ ซึ่งก็ต้องมาปรับตัวอีกรอบหนึ่งอาจารย์ย้ำอีกทีนะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัตินะในการที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วก็ สามารถที่จะมีความสุข แบบเรียบง่ายได้มากที่สุดในบรรดา7วันเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่สมดุลน่ะก็เอามาปรับนะปรับให้มัน รู้สึกว่าเคยชินกับมันสักพักเนี่ยก็จะมีความเคยชินได้ ดังนั้นในบรรดาคนเกิดวันเสาร์แต่ละคนเนี่ยภาพรวมก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดมันอาจจะมีจังหวะที่เร็วหรือช้ากว่านี้ในการที่จะได้ปรับเปลี่ยนเช่น ไองานที่เราทำเนี่ยกว่ามันจะมั่นคงอ่ะ มันอาจจะไม่ต้องรอกลางปีก็ได้ มันอาจจะพอเริ่มต้นปีมาบางคนนะที่เกิดวันเสาร์นะ ถ้าวันเดือนปีเวลาเกิดแบบนี้เนี่ย มันจะมั่นคงตั้งแต่ต้นปีก็มีซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจารย์จะมาวางแผนให้ โดยการที่ว่าวางแผนดวงชะตาทีละคน จะโทรคุยจะมาหาอาจารย์หรือให้อาจารย์อัดคลิปวิดีโอไว้เพื่อเราจะเซฟเก็บวิดีโอตลอดปีก็ได้ อาจารย์จะบอกซอยเป็น12เดือนเลยให้ชัดเจนเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาของเราบ้างซึ่งย้ำอีกทีนึงว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ที่อาจารย์ไม่มานั่งบอกเป็นรายเดือนตรงนี้เพราะว่ามันจะไม่ได้ตรงทุกคนหรอกแต่ภาพรวมพอจะบอกได้คร่าวๆไง ซึ่งพอเข้าครึ่งปีหลังใช่ไหมคนวันเสาร์เจอกับอะไรที่มัน ต้องนิ่งต้องน่าเบื่อ เราจะมีทางแก้ยังไงอาจารย์ก็จะบอกด้วยว่าจังหวะเมื่อไหร่เราถึงจะได้มีโอกาสที่จะ ไปทำอะไรแบบสนุกได้มีสินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะรับวัตถุมงคลประจำตัวของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันด้วยดังนั้นอาจารย์รอคอยนะแล้วก็เตรียมตัวสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ คุยกับอาจารย์ทีละคนวางแผนทีละคนนะแต่ละคนรับวัตถุมงคลเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันแล้วก็จากนี้ไปปีนึงขอให้คนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะได้พบแต่ความสุขนะความสำเร็จในทุกๆปีตลอดปี